Android TV เข้า Google ยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ผมเท่ณัฐรัตน์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับเข้า Google นะครับ การดาวน์โหลดก็จะดาวน์โหลดใน Google Play Store นะครับ ผมจะแนะนำไปทีละขั้นตอนเลยครับ อันดับแรกนะครับ เลื่อนขึ้นไปด้านบนครับ ผมไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ เช็คก่อนว่าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วหรือยังนะครับ ถ้าขึ้นเชื่อมต่อแล้วเราก็ กดกลับมาเลย มาที่ Google Play Store เลยครับผม ก็ไปด้านในนะครับ
เสร็จแล้วเลื่อนมาตรงแว่นขยายครับ แล้วก็พิมพ์ก็ได้นะครับ หรือจะ voice search สั่งงานด้วยเสียงก็ได้ครับผม ค้นหา นี่ก็จะเป็นแอป Open Browser นะครับ แล้วกดติดตั้งเลยครับผม รอสักครู่นะครับ พอติดตั้งเสร็จเราก็กดเปิดเข้าไปด้านในเลยครับผม ครับหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ในส่วนนี้เราก็กดข้ามนะครับ ครับผมหน้าตา UI หรือว่าหน้าตาไอคอนก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เข้า Google ได้ครับผม ครับผมการเข้าไปดาวน์โหลดแอป Google หรือว่า Open Browser ก็มีประมาณนี้นะครับ
และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของเราให้ด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนบริษัท Sony Thailand นะครับ ถัดมาก็เป็นบริษัท PowerBuy นะครับ เป็นบริษัท PowerBuy เซ็นทรัลนครราชสีมาครับผมก็เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำนะครับ สำหรับคอนเทนต์ดีๆหรือว่าคลิปดีๆสำหรับการใช้งานทีวีนะครับ แล้วก็บริษัทไฮเซนนะครับ ไฮเซนไทยแลนด์นะครับ ต้องขอขอบคุณทั้งผู้สนับสนุนทั้ง 3 บริษัทนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ